สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหมีข่าวจากสื่ออิตาเลียนครับบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะส่งโรเบโตฟิมิโนหรือว่านาบีเกต้าครับล่อใจให้งูใหญ่อินเตอร์มิลานปล่อยตัวโบโซวิชนะครับมาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะครับรายงานข่าวจากคาซิโอเมอร์คาโต้ครับสื่อของอิตาเลียนเนี่ยรายงานเปิดเผยว่าหงแดงลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาส่งตัวโรเบโตฟิมิโนหรือว่านาบีเกอิต้าอยู่ในข้อเสนอล่อใจให้อินเตอร์มิลานงูใหญ่เนี่ยยอมปล่อยตัวมิดฟิลด์คนสำคัญอย่างมาเซโลโบรโซวิชนะครับ ทัพหงแดงลิเวอร์พูลครับในตอนนี้กำลังมีปัญหาขาดแคลนตัวเลือกในแดนกลางเมื่อล่าสุดก็ต้องมาเสียเตียโก้คันตาร่าครับในนัดเสมอกับฟูแล่มสองประตูต่อสองเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา รายงานข่าวครับจากคาซิโอเมอร์คาโต้เนี่ยบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจโบโซวิชแต่ติดปัญหาตรงที่อินเตอร์มิลานครับไม่ต้องการขายนักเตะคนสำคัญออกไปนะฮะ ด้วยเหตุนี้เองครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยพิจารณาส่งฟิมิโนหรือว่าเกอิต้าเนี่ยพ่วงไว้ในข้อเสนอเพื่อหวังมัดใจให้อินเตอร์มิลานเนี่ยยอมปล่อยตัวสตาร์ทีมชาติโครเอเชียออกมาสำหรับมาเซโลโบโซวิชครับย้ายมาจากดินาโมซาเกรบครับเมื่อปี สองพันสิบห้า ปัจจุบันเป็นมิดฟิลด์คนสำคัญของทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับลงเล่นให้สโมสรไปแล้ว สองร้อยเก้าสิบ นัดทำได้ ยี่สิบแปด ประตูนะครับ จากการที่โบรโซวิชครับเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่เมื่อต้นปีทำให้เขาเนี่ยยังเหลือสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก หมายความว่าจะต้องมีข้อเสนอที่น่าสนใจจริงๆที่จะโน้มน้าวอินเตอร์มิลานได้และพร้อมที่จะปล่อยตัวเขาออกมานะครับโอ้โหจะเป็นข้อเสนอแบบไหนกันเชียวนะครับเหมือนมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะส่งฟิมิโน่หรือว่าเกต้าเนี่ยพ่วงไว้ในข้อเสนอที่จะขอเอาตัวโบโซวิชเนี่ยมานะครับไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวประมาณนี้หรือเปล่านะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงบ่ายๆเที่ยงๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ